ขอไหลต่อหน่อย เพื่อจะ comeback ได้นะ โอเคละหมื่นสามห้าร้อยครับ เย็ดเคพนมลาดได้ต่อ สี่พันห้าร้อย เอาเรื่องว่ะ บวกมาอีก เก้าพัน ครับพนม อือหือ หวานเจี๊ยบครับ ผมบอกเลย โอ้โห มาว่ะ หมาน้อย
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to
โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังเต๋อนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับเกม Win Win Won นะครับ ก็เกมนี้อยู่ค่าย พี จี นะครับ ก็มาลองดูกันนะ เอาทุนมาที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ เกมนี้ เกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ แต่ทั้งที่ดีอย่าเล่นตามผมนะครับไม่ได้แนะนำหรือชักชวนแต่อย่างใดนะ ถ้ายังไม่เคยเล่นนะก็เล่นเบ็ดน้อยๆนะ ทุนน้อยๆนะ แต่อันนี้ผมมาลองดูเฉยๆนะครับ ที่จริงก็ลองดูแค่ทุนหลักร้อยพอนะ แต่ผมอยากลองดูว่าทุนหลักพันจะเป็นยังไงนะ เผื่อจะเข้าดีนะครับ โอ้ยละดอกนี้พันห้าครับโอ้ย เปิดมาได้พันห้าเลยนะ เอาเรื่องว่ะ อือหือ เบ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นแบบนี้นะ เสี่ยงนะครับ เกมใหม่นะ ถ้ามันไม่เข้าก็ไม่เข้าเลยนะ แต่ถ้าบางเกมมันแจกดีนะครับ แต่เกมทรงนี้ผมเล่นไม่ค่อยแตกนะดูแล้วจะจ่ายยากอยู่นะ จ่ายแค่ดอกแรกหรือเปล่า อือหือ โอเค โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ อย่าลืมนะ แอท เอ ดี หกหก นะครับผม โอเคละได้มา หกพัน บาทครับ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะไปต่อครับ โอ้ย ขึ้นมาถึงหมื่นแล้วนะ เบสสามร้อย จะแตกต่อหรือเปล่าครับ มาดิ เอาหน่อยลูกพ่อ เอาดิ อือหือ ก็มาเจอกันในช่วงเวลาบ่ายสองสี่สิบเก้านาทีนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเกมแบบนี้มันจะแตกช่วงไหนนะ ควรเล่นเวลาไหนดีนะ ก็มาลองดูกันดีกว่านะครับ เผื่อโบ๊ะบ้าให้เรานะ อือหือ เฮ้ยเฮ้ย ดูทรงไม่ค่อยดีแล้วนะ อือหือ มา ขอจัดอีกหน่อยละกัน ถ้าหมดคือหมดนะ หมดตัวนะ ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วนะครับ ทั้งตัวเหลือแค่นี้นะ เผื่อฟลุกเข้านะ อือหือลัสได้มาสี่พันห้าครับ มาขอไหลต่อหน่อย เผื่อจะ comeback ได้นะ โอเคละหมื่นสามห้าร้อยครับ เย็ดเคพนมละได้ต่อสี่พันห้า เอาเรื่องว่ะ บวกมาอีกเก้าพันครับพนม อือหือ หวานเจี๊ยบครับ ผมบอกเลย โอ้โห มาว่ะ หมาน้อย หรือว่าพอแค่นี้ดีวะทุกคน โอเค รอให้หมดออโต้นี้ก่อนนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีละกันนะ อืม โอเค มาต่อดี โอ้ยละได้อีกนะ สี่พันห้า ครับ ถือว่าได้อยู่ หรือว่าพอแค่นี้ดีทุกคน ก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่านะ ไม่ขอไปต่อแล้วทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับรีวิวเกมใหม่ค่าย พี จี นะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะ ที่ แอด เอ ดี หกหก นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ